อั้มพัชราภา โพสต์อวดลุคล่าสุด ต้องบอกเลยว่าเป็นซุปตาร์ตัวแม่ของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคน สำหรับอั้มพัชราภา ไชยเชื้อ ถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว แต่ยังคงสวยความเป๊ะเหมือนเดิม แถมยังทวีคูณความสวยขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย นอกจากนี้หน้าของสาวอั้มยังดูเด็กมากๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆค่ะ ไม่ปล่อยให้ตัวเองดูแก่ดูโทรมเลย แถมดูเหมือนว่าชีวิตในตอนนี้จะแฮปปี้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะความรัก กับไฮโซโพก ประธานวง เพราะทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์หวานๆ มาให้บรรดาแฟนคลับและบรรดาคนโสดได้อิจฉาตาร้อนอยู่เป็นประจำค่ะ แถมมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มักจะเติมความหวานให้กันและกันอยู่ตลอด ล่าสุดทำไอจีแทบแตกกับภาพสาวอั้มในลุคแซ่บๆ เฟียสผมดัดลอนสวยเก๋ รับปากสีแดงฉ่ำ สวยเป๊ะออร่าฟุ้งเกินบรรยาย พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อีกไม่กี่วันก็จะได้พักแล้วอยากตื่นสายๆ นอนดูพระเอกเกาหลี